อ่าสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราสัตว์ทั้งหลายนะครับ มาวิ่งเล่นกันครับตัวแรกก็คือเจ้าควาย สิงโต ช้างวัวแล้วก็ม้านะครับ เราอยู่กับใครครับเนี่ยโอ้โห เราอยู่กับควายตัวเบ้อเริ่มเลยอ่านี่นะครับดูนะครับนี่นะครับ เป็นวัวตัวจิ๋วนะดูนะครับอ่ะวิ่งแถวๆนี้อ๋อ เอ แซด เอ ห้าห้าห้านี่มาเรามาวิ่งข้างนอกกันดีกว่าอืมนี่มีสิงโตด้วยนะครับอ่าเฮ้ยวิ่งลอดใต้ท้องควายน้อยนะสิโอเคลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย